สวัสดีครับ ดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์เอกสาร Microsoft Word ให้เป็นไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งเราสามารถแปลงไฟล์เอกสารของ Microsoft Word เนี่ยให้เป็นรูปแบบของไฟล์ PDF ได้หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะแนะนำ สี่ วิธีด้วยกัน ก็คือวิธีบันทึกเป็น วิธีส่งออก วิธี Save as Adobe PDF แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้โปรแกรม Adobe Acrobat นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ในตัวอย่างผมมีเอกสารชิ้นหนึ่งชื่อว่าเอกสารของฉันนะครับ ต้องการแปลงเอกสารชิ้นนี้เป็นไฟล์ PDF วิธีแรกที่จะแนะนำก็คือวิธีบันทึกเป็นนะครับ การแปลงเอกสาร Microsoft Word เป็น PDF ด้วยวิธีบันทึกเป็นทำดังนี้นะครับ ให้คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่งบันทึกเป็นนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกได้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้ที่ Document Tutorial Word ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปแล้วก็ตั้งชื่อเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตรงบันทึกเป็นชนิดเนี่ยให้คลิกแล้วก็เลือกเป็น PDF นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มบันทึกได้เลย เมื่อโปรแกรม Microsoft Word แปลงเอกสารเป็น PDF เรียบร้อยแล้วก็จะเปิดเอกสารชิ้นนั้นขึ้นมาด้วยโปรแกรมที่เรากำหนดให้เป็นโปรแกรมสำหรับเปิดไฟล์ PDF ของเครื่องของเรานะครับ ในตัวอย่างของผมก็จะเป็น Adobe Acrobat นะครับ การแปลงเอกสาร Word เป็น PDF ด้วยวิธีบันทึกเป็นก็เรียบร้อยครับ วิธีที่สองที่จะแนะนำสำหรับการแปลงเอกสาร Word ให้เป็น PDF ก็คือการใช้คำสั่ง Save as Adobe PDF นะครับ วิธีทำก็คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่คำสั่ง Save as Adobe PDF ตรงนี้นะครับ หน้าต่าง Save Adobe PDF File as ก็จะเปิดขึ้นมาให้เราเลือกที่ที่จะเก็บนะครับ ตรงช่องชื่อแฟ้มเนี่ยก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็บันทึกเป็นตรงนี้ก็จะเป็น PDF ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มบันทึกได้เลย รอแปลงสักครู่นะครับ หลังจากแปลงเสร็จก็จะเปิดเอกสาร PDF ที่แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นมาแบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งสำหรับการแปลงเอกสาร Word ให้เป็น PDF ก็คือวิธีส่งออกหรือว่า Export นะครับ ก็ให้คลิกที่เมนูไฟล์ แล้วก็คลิกที่คำสั่งส่งออกตรงนี้นะครับ ที่หัวข้อส่งออกนี้ก็ให้คลิกที่ Create Adobe PDF นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงหัวข้อ Create Adobe PDF ตรงนี้ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Create Adobe PDF ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ที่จะเก็บไฟล์นะครับ ตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็น เอกสารของฉัน สอง นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกชนิดเป็น ตรงนี้จะเลือกเป็น PDF อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มบันทึกได้เลย เมื่อแปลงเสร็จแล้วก็จะเปิดไฟล์ PDF ที่แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นมาแบบนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่จะแนะนำก็คือการใช้โปรแกรม Adobe Acrobat นะครับ ถ้าเรามีโปรแกรม Adobe Acrobat ติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม Adobe Acrobat ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้คลิกที่แท็บ Tool ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Create PDF ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นที่หัวข้อ Create a PDF from any format นะครับ เราต้องการแปลงไฟล์เดียวก็คลิกที่ Single File ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มเนี้ย Select a file เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการแปลง ในตัวอย่างผมจะแปลงไฟล์เอกสารของฉันตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลือกไฟล์ที่ต้องการแล้วก็คลิกปุ่ม Open ได้เลย เมื่อเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Create นะครับ โปรแกรมก็จะดำเนินการแปลงไฟล์ Word ที่เราเลือกให้เป็น PDF นะครับ เมื่อแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ไฟล์ PDF ตามที่ต้องการแบบนี้นะครับ เมื่อไฟล์ถูกแปลงเป็น PDF แบบนี้แล้วเนี่ยครับ เราต้องทำการบันทึกด้วยนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บ ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกปุ่ม Save ได้เลย เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่แปลงมาจากไฟล์เอกสาร Word ตามที่ต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแปลงไฟล์เอกสาร Microsoft Word ให้เป็นไฟล์ PDF ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นำเสนอ สี่ วิธีด้วยกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ